เป็นอุโบสถหรือเป็นที่อะไรภิกษุมาสนทนาธรรมกันณสถานที่แห่งนี้ภิกษุสนทนาเมื่อไหร่พระองค์จะออกจากสิบเก้ากาลฤดูฝนที่นู่นแล้วมาถามภิกษุเธอคุยอะไรกันเธอคุยอะไรกันที่นี่นั่นเองแต่ส่วนใหญ่พระองค์ไม่ได้แสดงธรรมที่นี่พระองค์แสดงธรรมที่ธรรมสภาข้างล่างโน้นเดี๋ยวไปดูพื้นที่แสดงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนนอกเขตต้นไม้ท่านจะเห็นพระพุทธรูปใหญ่ยักษ์ท่านมองไม่เห็นแล้วล่ะเห็นลางๆไม่บอกบังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่กับเจดีย์องค์ใหญ่เลยนั่นคือคนไทยมาสร้างแม่ชีบงกชนั่นเองที่ท่านได้ทุนจากอะไรจากต่างประเทศมาลงทุนได้เยอะแยะมากมายแต่เราไม่ไปนะครับเพราะอยู่ในเขตนอกพื้นที่ของลายเชตวันครับมีบางคณะเขาไม่เข้านี่นะเขาไปหาแม่ชีบงกช เข้ามายังสถานที่สิบเก้ากาลฤดูฝนของพระองค์ เหตุการณ์สำคัญอย่างไรณสถานที่แห่งนี้นะครับมีสี่กุฏิโดยนะครับสี่กุฏิขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีสี่เศรษฐีมีสี่เศรษฐีเป็นผู้สร้าง สี่เศรษฐีเป็นผู้สร้าง สี่เศรษฐีเป็นผู้สร้างนะครับคนที่หนึ่ง ที่นี่นะครับจากการขุดค้นมีเตียงต่างทั้งสี่อยู่ด้านล่าง เชตวันเป็นหนึ่งในสี่ที่ไม่เคยละจากพุทธเจ้า สี่สังเวชกับสี่ไม่เคยละต่างกัน สี่สังเวชได้แก่ที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมจักรและการทอดร่างวางขันกุสินารา แต่สองอย่างในนั้นติดอยู่ไม่เคยละก็ใกล้ได้แก่ตรัสรู้กับป่าอีสิ ส่วนที่ประสูติกับที่ปรินิพพานแล้วแต่พุทธเจ้าเลือกไม่ตรงกันแล้วแต่เลือกที่ไหนก็ได้แต่ที่ตรัสรู้กับที่ปรินิที่อะไรครับแสดงธรรมจักรต้องตรงกัน และอีกไม่เคยละก็คือสถานที่แห่งนี้สองที่นั้นทั้งอยู่ใน สองในสี่สังเวชคือ ที่ตรัสรู้และที่แสดงธรรมจักรและไม่เคยละหนึ่งแห่งคือเชตวัน พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องมาเชตวันด้วยกันทั้งสิ้นมีเตียงต่างทั้งสี่ในพระไตรปิฎกกล่าวว่าเตียงต่างทั้งสี่ของพระเจ้าพระกัสสปะณบัดนั้นก็คงอยู่จนถึงบัดนี้อยู่ใต้พื้นดินนะครับแม้พระเจ้าองค์ต่อไปเตียงต่างทั้งสี่ก็อยู่ณสถานที่แห่งนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในสถานที่แห่งนี้ไม่เคยละอีกหนึ่งอย่างไม่เคยละวันที่พระองค์ขึ้นไปโปรดแสดงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์บนสวรรค์แต่ต้องลงลงมาทุกองค์ที่สังกัสสนคร อันนี้คือสี่อย่างไม่เคยละนั่นเอง แล้วก็อีกสี่อย่างที่กุฏิเศรษฐีสี่คนสร้าง เศรษฐีสี่คนสร้างคืออะไรเศรษฐีคนหนึ่งสร้างนะครับชื่อว่า อจุตตะเศรษฐีได้สร้างกุฏิให้กับพระเจ้าพระนามว่ากกุสันโธ ท่านสร้างกุฏิที่นี่ทั้งหมดก็คือราวประมาณหนึ่งคาวุตไม่รู้ว่าสักเท่าไหร่แหละคำนวณไม่ถูกโดยการปูอะไรซื้อปูอิฐทองคำซื้อ นะครับปูอิฐทองคำซื้อ ในสมัยพระผู้มีพระเจ้าในพระกัปองค์ที่สองคือโกนาคมโนเศรษฐีชื่อว่าอัคคุตะอัคคุตะซื้อ ซื้อที่ครึ่งคาวุตนาที่นี้โดยจามปูอิฐทองคำซื้อทั้งหมด องค์ที่สามสุมังคระได้ซื้อที่โดยปูไม้เท้าทองคำให้กับสัพพสปะ เรื่องราวเชื่อมกับอะไรมีโจรคนหนึ่งขึ้นกุฏิที่ตอนที่กำลังถวายแล้วทำไม่เปื้อน ไอ้โจรคนนั้นทำไมถูกต่อว่าแล้วจะฆ่าอะไรฆ่าเศรษฐีฆ่าเท่าไหร่ฆ่าไม่ได้ ในที่สุดเศรษฐีถวายละหลังน้ำชิโนทกโจรคนนั้นทำไมสำนึกผิดลงมาก้มกราบโจรคนนั้นทุกวันนี้เป็นเปรตอยู่ที่คิชกูฏที่พระโมคคัลลานะได้เห็นเปรตตนนั้นชื่อว่าอัคคชระเปรตนั่นเองคือทำลายกุฏิพระเจ้าที่นี่ และเศรษฐีคนที่สี่ชื่อว่าอนาถปิณฑิกเศรษฐีปูเงินปูเงินกหาปณะทองคำซื้อก็คือแปดกีตกีตหนึ่งเท่ากับหนึ่งไร่เท่ากับสิบไร่ครับเท่ากับที่นี่มีแปดสิบไร่ ที่ซื้อจากเจ้าชัยเชษฐ์ที่เป็นลูกชายของพระเจ้าปเสนทิโกศลอันนี้สี่เศรษฐี และที่นี้ยังปรากฏนะครับสี่กุฏิที่ปรากฏในพระไตรปิฎก สี่กุฏิก็คือสิบเก้ากาลฤดูฝนอีกกุฏิหนึ่งพระไตรปิฎกกล่าวว่าอยู่ด้านโน้น อยู่หน้าโน้นก็คือกุฏิที่ชื่อว่าสารละกุฏิสารละกุฏิราคาหนึ่งแสนกหาปณะพระเจ้าเปรตที่โกศลเป็นผู้สร้างนะสารละกุฏิมีต้นสนอยู่ส่วนอีกหนึ่งต้นคือกาเลลิกุฏิอยู่ด้านโน้น กาเลลิกุฏินะครับก็อยู่ด้านทางอนันทโพด้านโน้นกาเลลิกุฏิอยู่นะณอนันทโพด้านโน้นนะครับซึ่งอยู่ใต้ผ้าต้นกลุ่มนะครับเลขหนึ่งกุฏิอยู่สัมมุขาวินัยด้านโน้นสัมมุขาวินัยโน้นเป็นที่ตัดสินคดีของภิกษุโกสัมพีกับมารดาของกุมารกัสสปะที่ตั้งครรภ์ก่อนแล้วเป็นเรื่องโจษจันกันแรงมากที่โน้น สารละกุฏิสมัยหนึ่งท่านอันพระอนุรุตอยู่กุฏินั้นมีอะไรเป็ดจูงลูกมากินมูคุที่นี่ท่านอนุรุตได้สวดสารพันยะท่านสารพันยะมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลมารดาเป็นเปรตหยุดนิ่งฟังลูกกับแม่ไปกินอาหารกันหยุดนิ่งฟังธรรมของท่านรุตจึงเปลี่ยนภพชาติไปสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นที่นี้มีสี่เศรษฐีสร้างมีสี่กุฏิมีสิบ มีสามก็คือ สิบเก้าการฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาว เดี๋ยวเราจะตามกันไปนะ นอกจากที่นี่ยังมีบ่อน้ำสี่แห่ง ได้แก่บ่อน้ำที่นี่หนึ่งแห่ง เป็นที่ใช้สอยขององค์สมเด็จพระสัมพุทธเจ้า กุฏิพระอานนท์อยู่ข้างๆนี้เองครับ นี่คือกุฏิของท่านพระอานนท์ พระอานนท์ดูแลพระเจ้าอยู่ใกล้ๆณสถานที่แห่งนี้ เมื่อพระอานนท์ทำเป็นอุปถาก พระอานนท์เริ่มเป็นปักที่นี่องค์เดียวนั้น ยี่สิบพรรษา ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า ใน ยี่สิบห้า พรรษาหลังเป็นอุปถากพระอานนท์ท่านเดียว ส่วน ยี่สิบ พรรษาแรกมีอุปถากหลายท่านด้วยกัน มีพระเมฆิยะคืนบาทพระเจ้าเฉยเลย พระจุนทะ พระนาคะมาคิตะนะครับ ที่ทำไมนีนาคะนาคะสมาละ ที่ท่านอยากไปที่หนึ่ง พระองค์ให้ไปที่นี้ แกบอกเอา พระพุทธเจ้าไปที่นู่น ปรากฏถูกโจรทุบสละอะไรเลือดไหลอาบเลยนะ อันนี้ใน ยี่สิบ พรรษาแรก นั้นพระอานนท์ทำหน้าที่ทั้งหมดองค์เดียว ยี่สิบห้า พรรษาหลัง จึงอยู่ใกล้พระบรมศาสดา ช่วงที่พระองค์ต้องส่งน้ำ พระผู้มีพระเจ้ากับสาวกมาดูแล พระองค์ก็ถอดผ้าสังฆติ และพระองค์อยู่ในชุดอะไรผ้าน้ำฝนด้วยสีแดง พอลงไปอาบน้ำเต่าตูปลาเป็นทองคำทั้งสิ้น เมื่อขึ้นมา พระอานนท์ถวายอะไรครับ พระสังฆติ ถวายอะไรครับ ผ้าต่างๆพระองค์นุ่มห่ม ณสถานที่แห่งนี้ บ่อหนึ่ง บ่อที่สองอยู่ใกล้ๆกับพระธรรมเสนาบดีพระสารีบุตร บ่อที่สามด้านโน้น และบ่อที่สี่ได้เจอแล้วกำลังบูรณะเรียบร้อย ที่นี้มีสี่บ่อ ที่นี่คือฝนตกวันหนึ่ง ในทวีปทั้งสี่ ฝนตกที่อุตรกุรุทวีป ชมพูทวีป อปละโคยา ปุพพวิเทหะ และฝนกองเดียวกันสี่ทวีปก็ที่นี่ วันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสภิกษุเราอนุญาตให้เธอเล่นน้ำฝนได้ เพราะน้ำฝนนี้เป็นน้ำฝนมาจากสี่ทวีปพร้อมกันครั้งเดียว เมื่อนั้นก็เล่นน้ำฝนถอดเสื้อผ้ากันหมดเลย พระนางวิสาขาให้สาวใช้มาอะไร มาถามภิกษุว่าจะฉันอะไร ปรากฏว่าสาวใช้เห็นภิกษุเปลือยกาย และไปบอกพ่อแม่เจ้าวันนี้เข้ามาปรากฏว่าเจออะไร เจอ ชีเปลือย ท่านเข้าใจว่าชีเปลือยนางวิสาขารู้เลย จึงมาขอพรพระเจ้าที่นี่พระองค์ทีว่า ข้าแต่พระองค์เจริญ หม่อมฉันต้องการขอพรพระองค์ พระนางวิสาขาทำบุญเยอะนะ เดือนหนึ่งต้องการถวายระดานปราสาท อยู่ใกล้พระเจ้าและสนิทพระเจ้า พระนางคุยกับพระเจ้าได้แบบ เหมือนเป็นผู้สนิทที่สุดอะ บอกข้าแต่พระองค์เจริญ หม่อมฉันขอพรพระองค์ เมื่อนั้นพระเจ้าตรัสว่าวิสาขาเราไม่ให้พรใครแล้ว พระเจ้าไม่ให้พรใครนะ ท่านเข้าใจไหม ไม่พร แต่พรในที่เนี้ยต้องหมายถึงพรที่เราทำเอง ท่านอยากได้พรใช่ไหม ท่านทำบุญสินั่นแหละคือพรของท่าน ไม่ได้พรจากวิบากนะ วิบากนี่คือเกิดจากสิ่งที่เราทำถูกไหม จึงได้พรนั้น ใครจะให้พรเราได้ไหม ต้องเราทำเองคำว่าพรในที่นี้นะ นางวิสาขาว่าข้าแต่พระองค์เจริญไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าค่ะ หม่อมฉันก็เพียงต้องการที่จะถวายผ้าอาบน้ำฝนเจ้าค่ะอ่ะ วิสาขาเราอนุญาตให้เธอได้จึงเป็นที่มาของต้นบัญญัติในเรื่องของอะไรในเรื่องของพระอาบน้ำฝนนะครับและ ความสนิทของพระนางวิสาขาพระเจ้าเยอะมีหลายครั้งหลายคราที่มาเฝ้าเจ้าที่นี่ ผมเปียกมาเลยน้ำตานองหน้าหลานตายเหลนตาย แล้วมาเสียใจร้องไห้แล้วเป็นโสดาบันเนอะ พระเจ้าตรัสว่าวิสาขาวันนี้มาด้วยอะไรน้ำตาเปียกปอนมาเลย ข้าแต่พรหมเจริญหลานด่านหม่อมฉันได้ถึงกาลกิริยา พระเจ้าตรัสวิสาขาเธอคิดว่าสารวัตถีนี้คนเยอะไหมเยอะ วิสาขาเธอรู้ไหมสารวัตถีนี้มีตายทุกวัน มี เธออยากได้ญาติสนิทเท่ากับคนทั้งหมดของสารวัตถีเหรอเจ้าค่ะ แล้วเธอไม่ต้องเสียใจทุกวันเหรอ มากขนาดนั้นไม่ได้อย่างนั้นเจ้าค่ะ นางก็ตอบอย่างนี้นางก็เสียใจหลายรอบที่อยู่ตรงนี้นะ คราวนี้ที่นี่เริ่มเป็นที่หนึ่งของอะไรสี่ทวีปตกฝนเท่านั้นนะสี่สระน้ำไอ้สี่บ่อน้ำนะครับสี่ฝนตกนะครับแล้วก็ สี่อย่างสี่ไม่เคยละละไม่รับละรับณสถานที่ธรรมสภาตรงนี้ทั้งหมด วันที่พระผู้มีพระเจ้าแท่นข้างบนนั้นแท่นข้างบนคือที่ประทับที่ยกสูงขึ้นท่านเห็นไหม เป็นที่ประทับของพระเจ้านอกนั้นนั่งข้างล่างหมด เพราะฉะนั้นทั้งหมดคือบริษัททั้งสี่สมัยนี้ก็เช่นเดียวกัน ใครแสดงธรรมจริงๆแล้วก็ต้องเสมอกันเนาะใครก็ตามที่น่าอัศจรรย์สูงสุดแล้วให้คนอื่นนั่งไม่ถูกต้องครับต้องหมายถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นท่านนั้น วันหนึ่งที่นี้พระองค์ได้กราบภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ในยี่สิบพรรษาแรกเราไม่สัปปายะเลยกับอุปถาขอเลือกอะไรเลือกอุปถากให้เราเถอะ พระสารีบุตรใครๆต่อใครทำไมของอะไรขอเป็นอุปถากขอเป็นพระองค์ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ จนกระทั่งมีพระอานนท์ท่านไม่รู้ประทับตรงไหนนะไม่สามารถชี้ได้ท่านนั่งนิ่ง ภิกษุอื่นก็เลยบอกอานนท์ทำไมท่านไม่ขอเป็นอุปถากพระเจ้าอานนท์ถือตัวพอสมควรนะ พระเป็นลูกกษัตริย์เนาะ ตอบไม่ถ้าพระเจ้าอยากได้เราก็ต้องตัดท่ามกลางสงฆ์สิว่าอานนท์เธอเป็นอุปถากเรา การที่พระองค์ให้กับการที่เราขอท่านว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์ดีกว่ากัน พระองค์ให้ใช่ไหมแต่ หนึ่งการไม่คบคนพาลคบบัณฑิตทั้งหลายบูชาบุคคลควรบูชาสามสิ่งนี้เป็นมงคลสูงสุด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าการอยู่ในประเทศอันสมควรการสร้างบุญกุศลไว้ในกาลก่อนการตั้งตนไว้ในที่ชอบเป็นอะไรมงคลสูงสุดสามประการนี้ พระเจ้าตรัสว่าการเป็นพหูสูตการเป็นผู้มีศิลปะวินัยที่ดีการที่มีวาจาสุภาษิตสามอย่างนี้เป็นมงคลสูงสุดการบำรุงบิดามารดาการบำรุงลูกภรรยาบุตรภรรยาการงานไม่อากูลสี่อย่างนี้สามอย่างนี้เป็นมงคลสูงสุดการให้ทานการบำธรรมจริยาการสงเคราะห์ญาติสนิทมิตรสหายการงานไม่มีโทษสามอย่างนี้เป็นมงคลสูงสุด พระเจ้าทรงตรัสว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงการไม่เดินสู่ราเมนไร การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายสามอย่างนี้เป็นมงคลสูงสุด ความเป็นผู้มีความเคารพการอ่อนน้อมถ่อมตนความเป็นผู้สันโดษความกตัญญูการ ฟังธรรมตามกาลเวลาสี่อย่างนี้เป็นมงคลสูงสุด ความอดทนความเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายการเห็นสมณะการได้สนทนาธรรมตามกาลเวลาสี่อย่างนี้เป็นมงคลสูงสุด การบำเพ็ญตบะการเข้าถึงพรหมจรรย์การเห็นแจ้งในอริยสัจจะสี่การกระทำพระนิพพานให้ปรากฏ สี่อย่างนี้เป็นมงคลสูงสุด การที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้วจิตใจไม่หวั่นไหวจิตใจไม่เศร้าหมองไม่ฟุ้งซ่านไม่เศร้าโศกด้วยละอองกิเลสมีความเกษม ห้าอย่างนี้เป็นมงคลสูงสุดโลกธรรมคืออะไรคือเคยสุขมาทุกข์เคยคนสรรเสริญมานินทาอะไรเป็นต้นนะอย่างนี้คือโลกธรรมพวกเราเจอโลกธรรมทั้งสิ้นคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีที่หมดไปสิ้นไป พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงมงคลสูตรสุดที่นี่ พระองค์ทรงแสดงกรรมให้ภิกษุทั้งหลายฟังที่นี่ว่า ภิกษุทั้งหลายเราทำกรรมมากมายสมัยเราเกิดเป็นนักเป็นนักเลงปุณาลิว่าร้ายพระปัจเจกเจ้าชื่อสรพิเราถูกนางสุนทริกากล่าวตู่เรา ภิกษุทั้งหลายสมัยหนึ่งเราว่าร้ายสาวกของพระเจ้านันทะเราถูกนางจินจามิกากล่าวตู่เรา ภิกษุทั้งหลายเราเคยว่าร้ายพระปัจเจพุทธพระพุทธเจ้าพระนามพระกัสสปะวัสมณะโลนเราต้องบำเพ็ญทุกขริยานานถึงหกปีด้วยกัน เราเคยเกิดเป็นเด็กเราเคยเกิดเป็นเด็กผู้ชาวประมงจับปลาได้ดีใจทำให้เราปวดศีรษะมากเราเกิดเป็นเด็กเราวางก้อนหินให้พระปัจเจกพระเจ้าบิณฑบาตลำบากเราจึงถูกในแม่นธนูสามสิบสองยิงเรา ภิกษุทั้งหลายเราเคยเกิดเป็นหมอรักษาโรคให้ยาเป็นขนาดเราจึงวันที่ฉันสุกรมัทวะเราจึงเกิดอาการกระอักกระอ่วนภิกษุทั้งหลายเพราะเราเกิดเป็นมวยปั้มนักมวยปั้มตัวใหญ่ได้เหวี่ยงคู่ต่อสู้จนหลังหักเราจึงมีอาการปวดปิดสดางเราฆ่าน้องชายต่างมารดาไว้ซอกเขาเอาหินขว้างปาเพื่ออำพรางซากศพในที่สุดเราถูกพระเถระกลิ้งหินใส่เราเป็นต้น ต้องฝึกกรรมที่นี่ครับเพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นสถานที่ที่พระองค์แสดงมากถึงแปดร้อยสี่สิบสี่สูตรแสดงหมดก็คงทั้งเดือนนะเอาที่สำคัญมาแสดงพอสังเขปเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วที่นี้วันที่พระองค์ได้อะไรได้มีสองงานก็คือเจออนาถะที่ป่าช้าสีตวันนิมนต์ พอมาถึงที่นี่ภิกษุมากันเต็มเลยในพรรษาสองพระฉัพพัคคีฉัพพัคคีคือหัวหน้าเท่าไหร่ครับหกคนแล้วมีลูกน้องอีกคนละร้อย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 พอมาถึงนะมาถึงก่อนพระสารีบุตรอะจองหมดเลยกุฏิจองเรียกพระสารีบุตรอะทำไมอันเตวาสิสาวกไม่มีที่อยู่ วันหนึ่งพระสารีบุตรต้องต้องไปอยู่ที่โคนไม้อะวันนั้นพระองค์เสด็จลงมาเห็นเงาของพุ่มพุ่มเอ๊ะใครพระองค์เลยกะแอม พระสารีบุตรก็อ่าน พระพระพุทธเจ้าบอกใครอ่ะ ข้าแต่พระองค์เจริญสารีบุตรพระเจ้าค่ะเอาสารีบุตรทำไมนอนต้นไม้ ไม่มีไม่มีอาสนะเจ้าครับ เพราะอะไรฉัพพวัคคีแยกหมดเอาเลยพระองค์ถามเลย เรื่องประเด็นใหญ่เหรอครับเรื่องประชุมว่านี่เรายังไม่ปรินิพพานพระที่เป็นผู้ใหญ่ระดับพระสาวกพวกเธอทำไมไม่สละที่ให้ พระองค์ตัดเรื่องชาดกเรื่องหนึ่งว่า มีต้นไทรต้นหนึ่งช้างก็พยายามบอกว่าเขาอะน่าจะเป็นคนแรกเพราะเขามาทำไมยืนค่อมอะไรค่อมต้นไทร ลิงตัวหนึ่งบอกว่าไม่จริงเข้ามาถึงอะเขาเด็ดยอดไทรเลยด้วยซ้ำ แต่อะไรนกกระทาวะไม่ทราบแต่เขากินอะไรเมล็ดของต้นโพมาถ่ายไว้ ท่านว่าใครสำคัญที่สุด นกกระทาพระองค์เลยบอกนั่นแหละคือสาวกเธอต้องไหลใจสละอาสเสนาสนะให้เขาจึงเป็นที่มานะครับของสมัยที่มาแล้วมาช่วงออกพรรษาช่วงพรรษาสองนะที่ยังไม่รับพระองค์ก็ไปป่าอันธวันไอ้ไม่ใช่พระสารีบุตรครับปุณณมันตนีไปเจอกันที่โน่นเกิดรัฐวินีตสูตรเป็นต้นนะอันนี้พรรษาสองพอสังเกต ในพรรษาที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงสี่สิบสี่รวมกันเลยทั้งหมด นะครับตามที่บอกแปดร้อยสี่สิบสี่สูตรยากเอางี้พูดเรื่องภารกิจเลยทั้งยี่สิบเอ็ดพรรษาถึงพรรษาที่สี่สิบสี่ประกอบมันกันหมดปุเรพัฒน์ ในช่วงสี่สิบ เอ่อยี่สิบเอ็ดพรรษาถึงสี่สิบสี่ พระองค์ทำไมปุเรพัทพระองค์จะออกบิณฑบาตลำพังพระองค์เอง บางครั้งพระองค์บิณฑบาตองค์เดียวบางครั้งไปหลายองค์บางครั้งไปด้วยฤทธิ์ต้องการความไว บางครั้งไม่บิณฑบาตการที่พระองค์ไม่บิณฑบาตมีเหตุเดียวคือมีคนนิมนต์ไป กับเหตุที่มีภารกิจต้องรีบไปเช่นองคุลิมันจะฆ่าแม่วันนั้นพระองค์ไม่บิณฑบาตรีบไปช่วยก่อน ก็เหตุการณ์สำคัญก็เพียงเท่านี้ นอกนั้นพระองค์บิณฑบาตทั้งสิ้น กล่าวใหม่ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าบิณฑบาตทุกครั้ง ครั้งที่สามพระเจ้าบิณฑบาตทุกครั้งนอกจากมีเหตุสำคัญเมื่อพระเจ้าบิณฑบาตแล้วความสัจจรรย์เกิดวายโยธาจะปัดลมข้างหน้าทำความสะอาดให้ทุกย่างก้าวพระองค์เสด็จไปพื้นดินสูงต่ำพื้นดินต่ำเป็นหลุมปรับสูงรองรับพระบาทพระเจ้า เมื่อไปถึงไรคฤหัสถ์นิมนต์พระเจ้าพระองค์ข้ามไหลพระแม่ธรณีพระบาทขวาชบ ฉับพลังสีออกมาหกสีหกสีเลยเมื่อนั้นคฤหัสถ์นายแต่งตัวด้วยชุดสีขาวนำบาตรพระองค์นะครับและให้พระองค์ฉันที่นู่นนะไม่ได้มาฉันที่นี่นะพระองค์ฉันเสร็จพระองค์ก็แสดงธรรมแสดงธรรมนะมีคนสำเร็จมากมายหรือเยอะแยะไม่ได้ให้พรแสดงธรรม พระองค์กลับมาพระองค์ไม่เข้าสิบเก้ากาลฤดูฝนพระองค์ไปที่สังฆา สังฆารามที่นู่นรอพระภิกษุฉันให้ครบพระองค์ถึงเข้า พระอานนท์ทูลว่าข้าแต่พระองค์ณบัดนี้ภิกษุฉันหมดแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ถึงเข้านะ พระองค์ไปดูแลหมดเลยนะไปนั่งก่อนแล้วค่อยมาเข้านั่นเอง หลังจากปัจฉาภัตพระองค์ไม่ได้ฉันตอนช่วงช่วงนั้นแล้วนะพระองค์ฉันมื้อเดียวแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันมื้อเดียวนะคือไม่เกินเที่ยงละกันจะกี่หนก็ไม่เกินเที่ยง นะครับแบ่งแบ่งไว้พระองค์เคยตัดนะครับพัดพัดพัดทาลิบอกเธอไม่ได้เธอก็แบ่งแบ่งอะไรส่วนเสว่าไม่ได้แบ่งก็ไม่ได้ส่วนว่าได้อาหารบิณฑบาตเช้านะครับก็แบ่งไว้กลางวันอะไรก็ได้แต่ไม่เกินเที่ยงนั่นเองเนาะ เมื่อนั้นนะครับพระผู้มีพระภาคเจ้าช่วงปัจฉาภัตนะครับพระองค์ก็ช่วงนั้นก็จะแสดงให้กับคฤหัสถ์ทั้งหลายส่วนใหญ่ที่ยกมาประเด็นพระองค์แสดงเรื่องยากเจ็ดประการคือการเกิดเป็นมนุษย์อย่างหนึ่งสองการเกิดพระเจ้าสามการมีสติครอบครองรักษาไว้การได้มีโอกาสฟังธรรมพระเจ้าอันที่ห้าคือการศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นเรื่องยาก พันถ้าท่าน ตอนนี้ท่านครบสี่แล้วถูกไหม แล้วท่านมีศรัทธาขนาดไหนตัวท่านรู้ดีเองพอว่าท่านศรัทธาขนาดไหนนี่คือเรื่องยากที่ห้าเกิดเป็นผู้ชายได้บวชถูกต้องตามพระวินัยเป็นผู้ชายได้บวชถูกต้องตามสิกขาบท เป็นเรื่องยาก การที่เห็นความเกิดดับไม่ได้วิสัยคนทั่วไปงั้นอย่ามาปฏิบัติแล้วเห็นตรงนั้นเกิดตรงนี้ดับพูดกันเยอะจัง เห็นความเกิดดับเห็นเกิดดับนั่งวิปัสสนาเกิดดับอย่าพูดครับเป็นวิสัยเจ็ดอย่างที่ยากครับ เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสเรื่องยากทั้งเจ็ดณสถานที่แห่งนี้ นะครับให้กับชาวอะไรให้กับคฤหัสถ์ที่เข้ามาฟัง เมื่อนั้นปฐมยามช่วงหกโมงเย็นพระองค์ก็เสด็จอะไรมาสรงน้ำเพื่อผ่อนคลายอิริยาบถนะครับพระอานนท์ก็ตักให้นะครับให้พระองค์ได้สรงน้ำที่นี่ จากนั้นพระองค์ก็ทรงแสดงตัวปฐมยามแสดงให้แก่ใครฟังพระภิกษุทั้งหลาย นะครับตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มพอสี่ทุ่มไปถึงอะไรละ ถึงประมาณตีสองคือช่วงอะไรมัชฌิมยามหรือยัง ในพระสูตรทุกสูตรกล่าวว่าเมื่อปฐมยามราตรีผ่านไปแล้วก็คือช่วงไหน มัชฌิมยามเทวดาพรหมหมื่นโลกธาตุมาเฝ้าพระเจ้าที่นี่ ส่วนปัจฉิมยามนะครับหนึ่งชั่วโมงยี่สิบแรก พระองค์เสด็จจงกรมที่ตรงโน้น หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนะครับพระองค์พักผ่อนวรกาย ไม่ได้พักผ่อนพระถีนมิทะแต่พักผ่อนด้วยอะไรครับกรัชกายเหน็ดเหนื่อย อีกหนึ่งชั่วโมงยี่สิบพระองค์เข้าลายสมาบัติ ถ้าเป็นช่วงลายช่วงเช้าพระองค์จะ เช็คจากกุฏิไปถึงจักรวาล ปรากฏยังไม่ทันไรเลยไปเจอกุฏิหนึ่งที่ว่าพระปุติพระปุติคตติสัตเถระกายเน่าที่นู่น แต่ช่วงเย็นพระองค์เช็คจากจักรวาลเข้ามายังกุฏิ นะครับนี่คือ ปัจฉาภัตของพุทธเจ้าตลอดสี่สิบห้าพรรษาทั้งหมดเลยสรุปแค่ภารกิจแค่นี้พอนะ ส่วนจากที่งานฌาปนกิจงานถวายพระเพลิงจบลงภิกษุแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มหนึ่งนำโดยพระมหากัสสปะไปลายไปยัง เวฬุวันเพื่อไปขอพระราชาพระเจ้าอโศพระเจ้าเจ้าโสโตเพื่อขอสัตบาลคูหา ส่วนกลุ่มหนึ่งพระปุณณมันตานีอยู่กุสินาราปลอบประโลมใจของผู้คนเสียหายส่วนกลุ่มหนึ่งพระอานนท์ไม่กลับพระอานนท์มาที่นี่ มาเก็บหยากไย่ในสิบเก้าหรือผลร้องไห้เสียใจนึกถึงบรรยากาศเก่าๆว่าเคยดูแลพระองค์พระอานนท์รักพระเจ้ามากถือบาตรชาวบ้านถามอานนท์พระเจ้าไปไหนท่านก็ร้องไห้ ท่านมาที่นี่เก็บหยากไย่ท่านก็ร้องไห้ท่านพูดลำพังลำพันไปคนเดียวว่าข้าแต่พระองค์เจริญณบัดนี้พระองค์ทำไมควรชำระฟันแล้วควรสรงน้ำแล้วพระองค์ควรนวดพิสดารควรถวายน้ำร้อนน้ำชาท่านพูดเอง นะครับจนกระทั่งเทวดาอานนท์ ท่านเป็นถึงโสดาบันท่านยังมาร้องให้เสียใจด้วยเรื่องอะไรท่านมีสติและจวนเจียนจะเข้าพรรษาวันขึ้นสิบห้าเพราะนี่วันวันที่ถวายพระเพลิงคือแรมแปดค่ำถูกไหมแรมแปดค่ำเดือนหกจนกระทั่งผ่านมาท่านอยู่ที่เดือนกว่าจนกระทั่งจวนเจียนจะสิบห้าค่ำเดือนแปดเข้าพรรษาแล้วใช่หรือเปล่า ต้องไปเข้าพรรษาที่เวฬุวันเพื่อทีมงานพระอรหันต์สี่เก้าเก้ารอท่านอยู่อ่ะท่านมัวแต่อยู่ตรงเนี้ย จนในที่จะใกล้แล้วท่านต้องเดินทางไปเวฬุวันให้ทันอาสาฬบูชาคือเข้าพรรษาปรากฏภิกษุพูดกันว่าอานนท์ไม่ได้หรอกเพราะยังเป็นโสดาบันทุไปชนกันเรื่องนู้นละในที่สุดก็ไป นั่นคือปัญหาที่สุดท้ายณที่พระองค์แสดงที่นี่ นะครับเพราะฉะนั้นพุทธ พุทธอะไรครับนี่คือพุทธสถานดินแดนพุทธเจ้าทั้งหมดที่แสดงธรรมก็พอสังเขปครับเดี๋ยวเราจะไปสังฆารามกันครับว่าที่ใดที่ใดเป็นอย่างนี้บ้างขอแก้เรียนเชิญขึ้นได้ครับ